บางคนชอบบอกว่าหนังดิสนีย์ไม่มีอะไรเกี่ยวกับการเมือง ถ้าเรามองแบบคิดวิเคราะห์ให้ลึกเข้าไปอีก เราจะเห็นหลายๆประเด็นทางสังคมที่เชื่อมโยงกับภาพยนตร์ ซึ่งในวิดีโอนี้ผมก็จะมาพูดถึงตัวละคร Cruella ว่าผมมองเห็นประเด็นสังคมและการเมืองผ่านแฟชั่นของตัวละครนี้ยังไงบ้าง ตัวร้ายตัวล่าสุดที่ดิสนีย์นำเข้ามาเป็น live action อย่าง Cruella ตัวละครที่ดัดแปลงจากตัวร้ายโรคจิตที่พยายามถลกหนังสุนัขมาทำเสื้อคลุมจากภาพยนตร์ของดิสนีย์ หนึ่งร้อยเอ็ด Dalmatians ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วตัวละครนี้ก็ถูกนำไปรีเมคอยู่หลายครั้ง ดีไซน์ของตัวละครก็ดูมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆ ซึ่งผมเองพอได้ไปลองวิเคราะห์และหาข้อมูลมา support สมมุติฐานของตัวเองพบว่าแฟชั่นของตัวละครนี้มีความเกี่ยวโยงในมิติสังคมและการเมืองด้วย ซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งสมมุติฐานที่ทำให้ผมได้คำตอบว่าทำไมตัวละคร Cruella ถึงมีบุคลิกหรือ character แบบนั้น ผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญแฟชั่น หรือการเมืองหรือประวัติศาสตร์แต่อย่างใด ข้อมูลต่อไปนี้คือข้อมูลที่มีความสนใจเป็นพิเศษ และเป็นการศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมตามแหล่งต่างๆ ถ้าท่านผู้เชี่ยวชาญคนไหนมองเห็นว่ามันมีความผิดพลาดทางด้านข้อมูลการนำเสนอ ก็สามารถแจ้งข้อมูลที่ถูกต้องในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม Cruella ที่ผมเลือกหยิบขึ้นมาพูดจะเป็นเวอร์ชั่นของ Glenn Close ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และฉบับ Emma Stone ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องจากทั้งสองเวอร์ชันนี้มีความยึดโยงเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นชัดเจนที่สุด แต่ก่อนจะไปวิเคราะห์สองเวอร์ชันนี้ ผมอยากจะวิเคราะห์ Signature Look ที่ทุกเวอร์ชันมีร่วมกันก็คือสีผมของ Cruella ที่สีผมข้างหนึ่งขาวข้างหนึ่งดำ ที่ทำให้ตัวละคร Cruella มีเอกลักษณ์อันน่าจดจำมากๆเลย มาร์ค ดาวิส ผู้ออกแบบตัวละคร Cruella ก็บอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจเรื่องผมของ Cruella จากนิตยสารยุค สี่สิบ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าสีดำเป็นการนำเสนอความชั่วร้าย และสีขาวเป็นการนำเสนอความบริสุทธิ์ มันก็เลยเป็นการผสมผสานบุคลิกทั้งสองขั้วของ Cruella เพราะในฉบับของ Glenn Close มันจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งใน หนึ่งร้อยสอง Dalmatians ที่เป็นการแสดงถึงความขัดแย้งกันของบุคลิกในตัวของ Cruella โดยเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ Cruella ถูกจับเข้าคุก เธอถูกบำบัดจนอาการคลั่งขนสัตว์ของเธอหายไป ทำให้เธอรักสัตว์ และกลายเป็นว่าเธอเกลียดชุดขนสัตว์ไปเลย แต่นั่นเป็นแค่การกดด้านมืดของเธอเท่านั้น เพราะเมื่อเธอได้ยินเสียงหอนาฬิกาบิ๊กเบน มันก็เป็นเสียงที่ไปกระตุ้นด้านมืดของเธอให้กลับคืนมา ซึ่งเมื่อเธออยู่ในด้านมืด มันก็ถูกนำเสนอผ่านทรงผมของเธอ ที่ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นทรงผมที่ดูฟูๆ เป็นทรงผมที่มีความอิงมาจากยุค เจ็ดสิบ แต่ในขณะที่อยู่ในด้านดี ผมของเธอก็จะดูเรียบร้อย เหมือนทรงผมที่อิงมาจากยุค สี่สิบ หรือ หกสิ แต่พอเป็นในฉบับ Emma Stone ผมของ Cruella ถูกนำไปเล่นในประเด็นของการทำตัวให้เป็นที่ยอมรับของสังคม รวมถึงการเป็นตัวของตัวเอง เพราะที่เธอยอมซ่อนสีผมจริงๆของตัวเอง เพื่อไม่ให้รู้สึกแปลกแยก และอยากเป็นตัวตนที่แม่เธอคาดหวังว่าให้เป็น และถ้าหากจะเป็นการวิเคราะห์แบบมโนมโนของผมนะครับ ว่าทำไมต้องเป็นสีขาวดำ ซึ่งก็ยังสามารถใช้อธิบายบุคลิกที่ดูโอเวอร์ดูใหญ่ของ Cruella ได้ด้วย โดยการแสดงอารมณ์ที่เล่นใหญ่แบบนี้ มักจะปรากฏในยุค era ของหนังขาวดำที่นักแสดงมักจะเล่นใหญ่อยู่เสมอ และยังเป็นช่วงที่สำเนียงแบบ Transatlantic มักถูกใช้ในหนังขาวดำด้วย
How things go here at home?
Oh, frightful, darling. The phone woke me at the crack of noon. Noel called. We chat. Oh, yes, it was a darling Cadillac. You should really see it, darling. It's darling.
โดยสำเนียง Transatlantic เป็นสำเนียงอเมริกันที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยได้รับอิทธิพลจากสำเนียง อาร์ พี หรือ Received Pronunciation ของอังกฤษ เป็นสำเนียงที่มีมาเพื่อใช้ในสังคมชนชั้นสูง เพื่อบ่งบอกรากเหง้าความสูงส่งของตัวเอง ซึ่ง Cruella ก็พูดในสำเนียงดังกล่าว
Anita, darling. Anita, darling. Puppies, darling.
Now then, darling, where are we going?
I have a little job for you, darling.
That's how it's done, darling. We're back, darling.
Anita, darling, my darling.
ซึ่งก็สอดคล้องกับรสนิยมของ Cruella ที่ดูมีความเป็นชนชั้นสูงดูไฮแฟชั่น และนั่นก็คือแนวความคิดมโนของผม ที่คิดว่าทำไมผมของเธอจะต้องเป็นสีขาวดำ และมันสะท้อนบุคลิกของ Cruella อย่างไรนั่นเอง
Anita, darling. Good morning, Cruella.
กลับมาเข้าที่แฟชั่นของเวอร์ชัน Glenn Close กันดีกว่านะครับ ในฉบับ Glenn Close costume ทั้งหมดถูกออกแบบโดยแอนโทนี โพเวล สิ่งที่เขาได้กล่าวเกี่ยวกับการออกแบบให้ Cruella เวอร์ชันนี้ พอสรุปได้ว่า ในตอนแรกเขาพยายามปรับลุคของ Glenn Close ให้เหมือนในฉบับแอนิเมชันคือมีการวาดคิ้วใหม่ให้สูงขึ้น และวาดรูปปากใหม่ แต่โชคดีที่มันมีข้อจำกัดในการปรับคนให้ดูเหมือนตัวการ์ตูน ดังนั้นผลลัพธ์ที่ออกมามันก็เลยไม่ work เขาจึงไปเน้นในการใช้ costume ในการนำเสนอ character ของ Cruella แทน ดิสนีย์บอกเขาว่าชุดที่ออกแบบไม่จำเป็นจะต้องเป็นชุดที่อิงมาจากยุคไหนก็ได้ ดังนั้นชุดที่เราเห็นจึงเป็นชุดที่เป็น Original Look ที่ผสมผสานเทรนด์แฟชั่นจากหลายๆยุค และแรงบันดาลใจจาก costume จากหลายๆดีไซเนอร์มารวมกันในการออกแบบเวอร์ชันนี้ อย่างชุดที่มีความคล้ายกับชุดแบรนด์ วาย เอส แอล ที่ออกแบบให้ Diana Vreeland ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เครื่องประดับอัญมณีธีมงูของแบรนด์ Bulgari หลายชุดที่มีความคล้ายกับชุดของ Thierry Mugler ในช่วง เก้าสิบ อย่างชุดนี้ที่มีสไตล์คล้าย Coco Chanel ชุดนี้ที่อิงสไตล์คล้ายกับลุคของแจ็คกี้เคนเนดี ชุดสูทสไตล์แก๊งสเตอร์ที่มีกลิ่นอายยุค สามสิบ มันเลยทำให้การออกแบบตัวร้ายดูน่าสนใจขึ้นไปอีก เพราะการออกแบบ costume เพื่อให้เข้ากับบุคลิกนิสัยที่โอเวอร์และใหญ่เกินเบอร์ของ Cruella ชุดที่ออกมาเลยต้องเป็นชุดที่ทำให้เรารู้สึกได้ทันทีเลยว่าตัวละครนี้มีความน่ากลัว มีออร่าความเป็นตัวร้าย และมันจะต้องเป็นชุดที่คนปกติไม่นิยมใส่กันเลย หรือไม่ match กับเทรนด์แฟชั่นในยุค เก้าสิบ ที่ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ภาพยนตร์ช่วงนั้นเซตไว้ มันเลยสะท้อนรสนิยมของ Cruella ฉบับนี้ว่า เธอมีรสนิยมที่ Extreme High Class สุดๆ แต่ในบรรดา costume ที่ทำให้ Cruella ฉบับ Glenn Close เป็น Cruella ก็คือชุดขนสัตว์ ตัวร้ายโรคจิตที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาเพื่อขนสัตว์ มาตอบสนองรสนิยมชั้นสูงของตัวเอง ซึ่งประเด็นขนสัตว์นี่แหละครับ ที่ผมจะหยิบมาเชื่อมกับประเด็นทางสังคม ที่จะเล่าต่อไปนี้ ถ้ามองย้อนกลับไปในเรื่องค่านิยมของขนสัตว์ในมิติประวัติศาสตร์ โดยข้อมูลนี้ผมได้มาจากบทความของ จี คิว Thailand นะครับ ที่ระบุไว้ว่าขนสัตว์ ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเครื่องนุ่งห่ม ขนสัตว์ถูกผูกติดกับความเชื่อเหนือธรรมชาติ โดยเมื่อก่อนเหล่านายพรานจะผูกขนสัตว์ไว้ที่เอว เพราะเชื่อว่าขนสัตว์จะส่งผ่านความแข็งแกร่งให้ตน แต่พอมาในช่วงอียิปต์ สามร้อยถึงสามพัน ปีก่อนคริสตกาล ขนสัตว์ถูกใช้ในการแบ่งฐานะทางสังคม ที่ขนสิงโตจะเป็นสิ่งที่ใช้สำหรับกษัตริย์และคณะนักบวช ต่อมาศตวรรษที่ สิบเอ็ด พระราชาขุนนางนักบวชเท่านั้นที่อนุญาตให้ใส่เสื้อขนสัตว์ได้ พอมาถึงศตวรรษที่ สิบสี่ ความนิยมเรื่องขนสัตว์ก็เริ่มมากขึ้นในกลุ่มเศรษฐี ทำให้ไม่เป็นของต้องห้ามอีกต่อไป และขนสัตว์เองก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือที่แสดงถึงความอวดร่ำอวดรวยของเศรษฐี จนต่อมาบางประเทศมีการออกกฎหมายในการจำกัดการใช้ขนสัตว์ และระบุว่าผู้หญิงชนชั้นสูงเท่านั้นที่จะสามารถใส่เสื้อขนสัตว์ได้ ชนชั้นสามัญไม่อนุญาตให้ใส่ชุดขนสัตว์เลย แต่เมื่อเวลาผ่านมาก็ไม่สามารถห้ามความต้องการของมนุษย์ที่อยากจะใส่เสื้อขนสัตว์ได้ เพราะพอศตวรรษที่ ยี่สิบ ขนสัตว์ได้เริ่มกลายเป็นเทรนด์แฟชั่นที่ดีไซเนอร์นำกลับมาทำเป็นชุด และยังปรากฏอยู่ในแวดวงคนดังดาราฮอลลีวูดหลายคนในยุคนั้น จนกลายเป็นว่าชุดขนสัตว์เป็นภาพลักษณ์แฟชั่นชั้นสูงที่ดูหรูหราดูแพง จึงไม่แปลกที่ Cruella เวอร์ชันนี้จะหลงไหลในขนสัตว์ด้วย เพราะตามพื้นเพของชาติตระกูลของเธอก็เป็นชนชั้นสูงอยู่แล้ว เธอมีคฤหาสน์เฮลฮอลล์ที่มีดีไซน์และสถาปัตยกรรมที่มีความเป็นยุควิกตอเรีย อย่างในฉบับ Glenn Close ที่เราได้เห็นรสนิยมของศิลปะความเป็นคลาสสิก ผสมผสานกับความเป็นสมัยใหม่ในคฤหาสน์ของเธอด้วย ดังนั้นจึงตอบคำถามของผมได้เลยว่าทำไมเธอถึงต้องคลั่ง fur เพราะว่ามันคือการตอบสนองต่อรสนิยมชั้นสูงของเธอนั่นเอง พอมาเป็นฉบับ Emma Stone costume ถูกออกแบบโดยเจนนี่เบอร์แวน ที่ซึ่งเนื้อเรื่องถูกเซตในปลายยุค เจ็ดสิบ แฟชั่นทั้งหมดได้แรงบันดาลใจจากแฟชั่นแนวพังร็อก และประเด็นวัฒนธรรมพังนี่แหละที่จะหยิบมาพูดใน Cruella เวอร์ชันนี้ เพราะมันไม่ใช่แค่แนวแนวหนึ่งของแฟชั่น แต่มันมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โดยผมจะอิงข้อมูลจากบทความของโมเมนตัมที่ระบุไว้ว่า Punk Movement เป็นการขับเคลื่อนของชาวพังที่ชูประเด็นเสียดสีราชวงศ์จิกกัดวงตระกูลของขุนนางและนายทุน ช่วงนั้นสินค้าแฟชั่นในเกาะอังกฤษมีราคาแพง เสื้อผ้าจำนวนมากต้องนำเข้าจากฝรั่งเศสเท่านั้น หากมองในมุมของการออกแบบและตัดเย็บ แฟชั่นพังเกิดจากการนำเสื้อผ้าเก่าๆมาทำใหม่ นำของเหลือใช้มาสร้างเป็นมูลค่าเพื่อเป็นการแสดงจุดยืนทางการเมือง ซึ่งก็ยังยึดโยงเป็นวัฒนธรรมของเพลงด้วย โดยที่เพลงก็จะเป็นลักษณะดิบเถื่อน ปรุงแต่งหรือ mix sound น้อยที่สุด ทำให้คอนเซปต์นี้นำมาผสมผสานปรับเป็นเทรนด์แฟชั่นที่เน้นการแต่งอะไรก็ได้ที่ง่ายๆ หยิบจับของที่เข้าถึงง่ายมาแต่งตัว อย่างแจ็คเก็ตหนังเก่า กางเกงยีนขาดขาด โซ่ตรวนมาเป็นเครื่องประดับ หรืออาจจะมีการเจาะตามส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งก็ยังเป็นช่วงที่คนหนุ่มสาว เบื่อหน่ายการเมืองและสังคม ทำให้พังแฟชั่นเป็นการสะท้อนถึงยุคกระแสขบถ การต่อต้านบรรทัดฐานของสังคมและกฎเกณฑ์เดิมๆ ผู้นำทางด้านเทรนด์พังร็อกในช่วงนั้นก็คือวิเวียนเวสต์วูดและจอห์นกาลิโน ดังนั้นแฟชั่นพังร็อกก็สะท้อนคาแรคเตอร์ของ Cruella เวอร์ชันนี้ ที่มีความเบื่อหน่ายในบรรทัดฐานของสังคม อยากออกนอกกฎระเบียบสังคม ทำให้เธอใช้ความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ที่เธอมี ผสมผสานกับ inner ข้างในที่เธอบอกตัวเองว่าร้ายและฉลาด มาสร้างเป็นอาวุธผ่านแฟชั่นในการทำลายบรรทัดฐานบรรทัดฐานหนึ่งที่เธอรู้สึกไม่ชอบ นั่นก็คือบารอนเนส โดยโดยเจนนี่ได้ออกแบบลุคของ Cruella ไว้ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ลุค ซึ่งทั้งหมดต่างบ่งบอกคาแรคเตอร์ของเธอได้เป็นอย่างดี และส่วนใหญ่จะใช้สีดำและสีขาวเพื่อสะท้อนความเป็นตัวร้ายของเธอ รวมถึงมีการผสมผสานสีแดงเข้าไปด้วย ที่สะท้อนความเป็นหัวกบฏของตัวเธอด้วย สรุปก็คือนะครับ ประเด็นทางสังคมและการเมืองที่ผมมองเห็นผ่านแฟชั่นของ Cruella ทั้งเวอร์ชัน Glenn Close และเวอร์ชัน Emma Stone ในเรื่องของ costume ฉบับ Glenn Close นั้น มีการผสมผสานแฟชั่นจากหลายยุคมากๆ ที่ซึ่งยากมากที่จะนำเรื่องราวต่างๆมาวิเคราะห์หาจุดเชื่อมโยงให้เข้ากับภาพรวมของคาแรคเตอร์ของเธอ ในขณะเดียวกันผมก็พบว่าขน fur นี่แหละที่ผมพอจะหยิบเพื่อมาเป็นประเด็นในการพูดเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ต่างๆของสังคมได้ เพราะข้อมูลมันก็สามารถเชื่อมโยงกับคาแรคเตอร์ของ Cruella ได้เช่นกัน เนื่องจากขนเฟอร์ตามประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่มันถูกมอบค่านิยมให้เป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับชนชั้นสูง จนผ่านกาลเวลาขนเฟอร์ก็ได้กลายเป็นส่วนประกอบของแฟชั่นชั้นสูง จึงตอบโจทย์ได้ว่าทำไม Cruella ฉบับนี้จึงมีคาแรคเตอร์ที่ชื่นชอบสิ่งที่เป็นความคลาสสิกเป็นความชั้นสูง พอมาเป็นฉบับใน Emma Stone แฟชั่นส่วนใหญ่ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากพังก์ร็อก ซึ่งมีเรื่องราวในมิติการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ในเรื่องของการต่อต้านการปกครอง สอดคล้องมากๆเลยว่าทำไม Cruella ฉบับนี้ จึงมีความกบฏหัวแข็งและคิดนอกกรอบ นี่ก็เป็นประเด็นที่ผมพอจะหยิบมาวิเคราะห์ให้เชื่อมโยงกับประเด็นต่างๆในสังคมและการเมืองโลก เพื่อแสดงให้เห็นว่าสังคม และการเมืองมันอยู่ในทุกมิติของชีวิตมนุษย์ แม้แต่ภาพยนตร์เด็กก็ตาม และผมเชื่อว่าจาก Cruella ทั้งสองเวอร์ชันนั้น ภาพยนตร์ของพวกเธอก็ยังมีประเด็นอีกหลายประเด็นที่สามารถหยิบมาเชื่อมกับเหตุการณ์ต่างๆ หรือข้อมูลต่างๆ ทางสังคมและการเมืองได้อีกเยอะ มันไม่ได้มีเพียงแค่ข้อมูลที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้แน่ๆ เพราะผมเชื่อว่าต่างคนก็มองต่างมุมมอง วิเคราะห์กันคนละแบบ ยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel BB Spirit แล้วก็ติดตามแฟนเพจมหากาพย์เจ้าหญิงดิสนีย์ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคอนเทนต์ในแบบที่แตกต่างในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับ